นั้นก็ฝากไปยังชัยพลกับนางแตน อย่าเที่ยวไปเที่ยวฟ้องร้องอะไรเคยเลยพอคุณมาแถลงข่าวข่มขู่สื่อมวลชนแถลงข่าวข่มขู่ พี่น้องประชาชนคนก็ยิ่งเกลียดคุณหนักไปอีกตอนแรกเกลียดคุณแปดสิบแล้วตอนนี้เกลียดคุณร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะอะไรเพราะการที่คุณโดนด่าเนี่ยเพราะชัยพลและ และแตนนะเป็นเพราะปากคุณเองคุณด่าคนนั้นคนนี้ด่าที่เสียให้หายบอกว่าจะเอาปากไปยัดโถส้วม นะบอกว่าคนนี้สะอิดสะเอียนคนนี้นี่เลวชั่วพวกคุณด่าเองนะครับคลิปครับต่างๆเนี่ยมาจาก ปากของคุณเองแล้วเขาก็มาตัดต่อแล้วเอาไปชนกับคนอื่นคนก็เลยเกลียดมันได้คุณ ชัยพลคุณก็อัดคลิปไลฟ์สด นะคุณบอกว่ามึงเก่งมาจากไหนมึงชิงหมาเกิดมึงคิดว่ามึงแน่หรือโอ้โหคนก็คิดว่าชัยพลนี่ใหญ่โตนะ ท้าทายคนนั้นคนนี้มึงเก่งมาจากไหนมึงเที่ยวไปร้องเรียนอะไรจากพฤติกรรมของคุณทั้งนั้น นะอวดร่ำอวดรวยก็พฤติกรรมของชัยพลคุณก็ไลฟ์สดอัดคลิปคุณบอกว่าอะไรโอ้ยแต่ก่อนนี่มีแต่ฝาบ้านตอนนี้ร่ำรวยครับ เพราะคำสาบานของชัยพลทำให้ชัยพลร่ำรวยครับรวยขึ้นรวยขึ้นเป็นยังไงล่ะกูสาบานสามครั้งสี่ครั้งถ้าคุณทำดีก็ขอให้เจริญก้าวหน้าโอ้โหรวยขึ้นตอนก่อนกูมีฝาบ้านเดี๋ยวนี้กูเป็นคนดังกูเป็นเซเลบ นะกูมีรถเป็นของตัวเองมีรถตู้ราคาเป็นล้าน กูมีที่ดินแปดไร่กูมีบ้านราคาห้าล้านกูมีพญานาคกูมีบริษัทกูรวย คนเขาก็หมั่นไส้ ทุกคนก็ตั้งคำถามบอกเอาชัยพลรวยมาจากอะไรครับรวยมาจากน้องชมพู่ตาย เพราะหลานตายก็ทำให้ชัยพลรวยชัยพลรวยเพราะหลานตายศาลตัดสินว่าชัยพลทำน้องชมพู่ตาย ศาลจังหวัดมุกดาหาร จำคุกชัยพลยี่สิบปี ชัยพลยังไม่สลด นะยังบอกว่าชัยพลคือผู้บริสุทธิ์ นะครับทั้งที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วและและและมีหนำซ้ำชัยพลรวยจากการตายของหลานไม่พอชัยพล ยังได้ใส่ร้าย นะสุนัข เดรัจฉานตัวหนึ่งหมาที่ชื่อปลาส้มบอกว่าแนวทางการต่อสู้ของทนายของชัยพลไปนั่งออกทีวีด้วยกันในรายการเปิดปากกับภาคภูมิบอกว่า ชมพู่ตายเพราะอะไรปลาส้ม พี่น้องประชาชนที่เคารพรัก ชัยพลปฏิเสธไม่ยอมรับสารภาพบอกว่าตัวเองไม่ได้ทำให้น้องชมพู่ตาย ไม่เท่านั้นยังไม่พอสิ่งที่ชัยพลบอกว่าปลาส้มคือสุนัข คือหมาตัวหนึ่ง นะเป็นคนทำให้ พาปลาส้มไปตาย พฤติกรรมเหล่านี้เราสังคมด่ากันมากผมในฐานะคนรักหมา ไอ้เฮงไอ้ไรลูกชายลูกสาวผมนี่ไม่ยอมเลยเฮงไรไอ้โชคไอ้ดีหมาพันบางแก้ว นะครับ ไอ้เฮงไอ้ไรเนี่ย นะลูกชายกับลูกสาวผมนี่มันไม่ยอมเลยบอกพ่อชัยพลนี่ทำไมกล่าวหาพวกผมนะครับ หมาเนี่ยนะถึงแม้มันจะพูดไม่ได้ แต่มันก็มีความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ มันไม่มีทางหรอกครับ นะไอ้เฮงมันบอกผมไม่มีทางหรอกครับที่จะไปฆ่าเจ้าของตายเหมือนพ่อเลี้ยงผมมาเฮงอะไรมันบอก บอกพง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  นะมันใส่ร้ายพวกหมาได้ยังไงหมาเนี่ยซื่อสัตย์กว่าคนนะคนบางคนไม่ซื่อสัตย์นะ คนบางคนเป็นคนโกหก ทำความผิดก็บอกไม่ได้ทำ อันนี้ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าการใส่ร้ายหมาใส่ร้ายหมาออกรายการไทยรัฐเปิดปากกับภาคภูมิโอ้ประชาชนด่าชิบหายเลยผมในฐานะเป็นที่ปรึกษา นะ Watchdog Thailand มาก่อนนะเป็นที่ปรึกษาองค์กรสวัสดิภาพสัตว์มาก่อนเคยช่วยไอ้เตี้ยมชจำได้ไหมเตี้ยมชโดนตำรวจจับไปลักพาตัวแล้วก็เอาไปทำตกถนนแล้วฆ่าและตายศาลจำคุกไปแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนพาเจ้าของ เตี้ยมชไปแจ้งความที่โรงพักผมจำไม่ได้ว่าภูพิงหรือช้างเผือก นี่อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับว่าชัยพลกับนางแตนยาและก็ทนายความอย่าไปโทษหมาครับ การที่เราโทษหมานี่มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะโทษแม้กระทั่งเดรัจฉาน ควรจะโทษตัวเองครับ นะครับควรจะโทษตัวเองนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นการที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่าชัยพลโกหกไม่ใช่เรื่องแปลกครับในคำพิพากษาที่เป็นข่าวแจกผมเขียนชัดนะ ว่ามีพิรุธมีพิรุธคืออะไรก็โกหกนะ โทรศัพท์มีเครื่องเดียวบอกสองเครื่องสองคนผัวเมียชัยพลกับแตนคุยกันศาลก็ไม่เชื่อมีพิรุธไงโทรศัพท์มีเครื่องเดียวจะคุยกันยังไงเนี่ยภาษาชาวบ้านคือโกหกจับโกหกหรือจับพิรุธ เพราะนั้นพี่น้องประชาชนเขาแสดงความคิดเห็นเนี่ยคุณจะไปฟ้องเขาเดี๋ยวคุณจะโดนฟ้องกลับ คุณจะโดนฟ้องกลับนะ อย่าทำเป็นสนุกสนานไปนะ นะคิดว่าโอ้โห
เคหสถานห้าปี นะครับแล้วก็ข้อหาพยายามกระทำข้อหากระทำอนาจารอีกสิบปี ข่มขืนคงอาจจะยังไม่ถึงนะครับเพราะว่ายังถอดเสื้อผ้าอะไรไม่หมด ยังผ่านอีกหลายด่าน การจะมีความผิดเกี่ยวกับเรื่องข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยมันต้องเป็นกรณีที่ใกล้ชิดกับความสำเร็จ เช่นงัดอวัยวะเพศออกมาแล้วงัดออกมาแล้วเตรียมตอกเสาเข็ม แล้วก็ผู้หญิงต้องถอดเสื้อผ้ากางเกงอะไรออกหมดแล้ว นะครับต้องดูว่าคดีนี้มีการถอดเสื้อผ้ากางเกงหมดหรือยังถ้าถอดเสื้อผ้ากระโปรงอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็อยู่ในภาวะที่ใกล้ชิดความสำเร็จ คือเหลือแต่เพียงเดียวเอาอวัยวะเพศสอดใส่เข้าไป ในเอ่อในอวัยวะเพศของผู้เสียหายถ้าแบบนี้เขาเรียกว่าพยายามข่มขืนแต่ถ้ายังไม่ได้ถอดเถิด อันนี้เขาเรียกว่ากระทำอนาจาร กระทำอนาจารก็โทษจำคุกสิบปีครับบุกรุกไอ้ห้าปีก็ติดคุกสิบห้าปียอมความไม่ได้ กฎหมายใหม่นะครับคดีความผิดเกี่ยวกับเรื่องการกระทำอนาจารนี่ไม่สามารถที่จะยอมยอมความได้นะครับนะนะเราไปดูถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมาตราสองร้อยแปดสิบเอ็ดเป็นไงนะ เดี๋ยวสักครู่นะคิดว่าไม่น่าพลาด อืมนะมาตราสองร้อยแปดสิบเอ็ดความผิดเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรข่มขืนกับกระทำอนาจารเนี่ย จะยอมความได้ต่อเมื่อเป็นการกระทำระหว่างผัวเมียที่จดทะเบียนสมรส นะและไม่ได้จำกระทำต่อหน้าธารกำนัลและไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายสาหัสหรือถึงแก่ความตาย ภายในกรณีนี้ก็ยอมความไม่ได้ พอยอมความไม่ได้ก็คืออะไรครับ ก็ติดคุกเลยครับก็ต้องออกจากราชการครับนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไงไงช่วย เอาไอ้หื่นกามนี้ออกจากราชการด้วยนะ นะคนระยำคนอะไรต่างๆไม่ดีเนี่ยมันไม่ควรเอาไว้อะนะ อืม มันไม่ควรเอาไว้อะนะคนไหนไม่ดีเนี่ยเราก็ นะไม่ควรเอาไว้นะครับนะพี่น้องว่าไงล่ะ นะเป็นตำรวจ นะครับแล้วก็ไปเอาเมียเพื่อนอย่างเงี้ยมัน นะมันคนไม่ดีอ่ะ ผมก็อยากจะบอกว่าตำรวจที่ไหนอะไรเดี๋ยวมันก็มานั่นเนี่ย คนพวกนี้มันคนไม่ดี คนเลวอ่ะอืมพี่น้องว่าไงอ่ะ นะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะไปเอา เอาเมียเพื่อนเรื่องส่วนตัวก็เป็นการประพฤติชั่วร้ายแรง ประพฤติชั่วร้ายแรงครับ อืม นะกระทำอนาจารนะครับจำคุกไม่เกินสิบปีมาตราสองร้อยเจ็ดสิบแปดพี่น้องครับยอมความไม่ได้นะครับ นะเออไม่ได้เลยนะฮะ และถ้าเกิดถอดเสื้อถอดผ้าพร้อมที่จะเอาอวัยวะอวัยวะเพศสอดใส่นะครับ อืมนะอันนี้ก็สี่ปีถึงยี่สิบปี ติดคุกยี่สิบอ่านะก็ต้องดูว่าแก้ผ้าแก้ผ่อนหรือยัง นะแต่ถ้าเป็นลักษณะของการโทรมหญิง อืมถ้าโทรมหญิงนี่ก็จำคุกตลอดชีวิต คือพูดง่ายๆเอาผู้หญิงไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปร่วมหลับนอนแล้วก็มีเพื่อนรอต่อคิวกัน นะตั้งแต่สองคนขึ้นไป นะนะครับ นะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะเนี่ยติดตามรายการพี่เดแล้วก็จะได้ความรู้ ผมก็ให้ความรู้ทุกวันนะ พี่น้องประชาชนติดตามแล้วเข้ามาครับได้ความรู้กับรายการพี่เดนะใครมีคดีความมีปัญหาข้อกฎหมายก็โทรศัพท์มาสอบถามได้ นะมาสอบถามเลยนะ พี่เดก็ให้ความรู้กันเต็มที่เต็มเหนียว อืม นะ นะครับอันนี้ก็คือเรื่องตำรวจนะฮะอีกเรื่องเมื่อเช้านี้เอ่อตำรวจนะครับนะผมได้คุยกับดาวแปดแฉกเพจดาวแปดแฉกก็คือมีมีคดีตำรวจครับ นะเหตุเกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามสมุทรสงครามยิงตัวตายครับ รายงานข่าวบอกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโยกย้าย นะเกี่ยวกับเรื่องโยกย้ายนะครับความจริงไม่ใช่นะเท่าที่ผมทราบมาเป็นปัญหาส่วนตัว นะครับแต่ขออนุญาตไม่ตอบนะไม่ใช่เรื่องโยกย้ายนะครับเพราะว่าตำรวจคนนี้ นะเขาย้ายมาที่จังหวัดสมุทรสงคราม และหลังจากนั้นเขาก็ย้ายกลับไปที่เดิมที่อะไรอ่ะสวัสดิการเขาเรียกอะไรตำรวจสวัสดิการ นะครับแล้วก็อ่านะครับคือคืออยู่สวัสดิการย้ายมาที่สมุทรสงครามต่อมาอยู่สมุทรสงครามก็จะขอย้ายกลับ ผู้บังคับบัญชาก็ย้ายให้ แต่ทำไปทำมาไม่อยากย้ายนะครับ อยากจะอยู่ที่เดิม มันก็เลยย้ายไปไม่ได้ นะเอ่อนายตำรวจคนนี้ที่ยิงตัวตายเนี่ยเขาก็เลยคิดมากผมไม่ต้องบอกแล้วเขาเป็นใครแล้วกันเอาเป็นว่าแหล่งข่าวที่ผมได้มาก็คือว่า นะไอ้เรื่องโยกย้ายมีปัญหาแต่ว่าอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของตำรวจที่เสียชีวิต นะท่านอาจจะคิดมากเรื่องอะไรเราไม่ทราบนะแต่ว่า นะผู้บังคับบัญชาก็ไม่ได้ขัดใจนะครับ อยู่สวัสดิการย้ายมาสมุทรสงครามโอเค อยู่สมุทรสงครามย้ายกลับไปสวัสดิการก็โอเคทำไปทำมาไม่อยากจะย้ายไปสวัสดิการอยากจะอยู่สมุทรสงคราม อ่าก็มันมันทำไม่ได้แล้วย้ายไปย้ายมาหลายรอบนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราว ก็ขอแสดงความเสียใจนะ อืมนะ นะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับสมัยนี้คนที่จิตใจอ่อนแอ นะครับหรือบางคนซึมเศร้าบางคนแพนิคก็ฝากคนใกล้ตัวดูแลด้วยนะครับบางคนซึมเศร้า บางคนอ่อนแอนะครับมีหลายคนนะครับที่ซึมเศร้านะครับอย่างล่าสุดเนี่ย คุณเสกโลโซเนี่ยผมติดตามเป็น เอฟ ซี แกเนี่ยแกก็บอกว่าแกก็เป็นโรคซึมเศร้าแกพยายามกินยานะครับรักษานะ นะก็